สวัสดีครับ ท่านพี่น้องท่านผู้ชมและชาวเกษตรกรนะครับวันนี้เราทีมงานของดรกรนะครับดรกร Sukkasem มาจะมาทำการตรวจสอบสภาพดินนะครับ
ครับ
ก็ขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องทำปรับสภาพดินให้มีความชื้นชุ่มชื้นก่อนก็จะเป็นโดยการรดน้ำที่โคนต้นนะฮะ ครับเดี๋ยวทางนี้ทางทีมงานของเรา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการใช้อุปกรณ์นะครับตรวจสภาพดินตรวจความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาหลังจากที่เราใช้อุปกรณ์วัดเข้าไปแล้วเนี่ยฮะมันจะต้องรอประมาณสัก หนึ่งนาทีฮะ ครับก็ อันนี้เราทำให้ดินมีความ นุ่มนิดนึงเพราะว่าเราจะได้ใช้อุปกรณ์เสียบลงไปในดินได้นะครับ อันนี้ตอนแรกนี้เราจะเป็นเครื่องมือวัด ค่า พี เอช ของดินนะฮะ เราจะ <coughs> เสียบไปในดินประมาณอย่างน้อยสักประมาณสัก ห้าเซนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวรอให้โดนไปครับ
นี่นะฮะ เราจะมีการ ฉีดพ่นโดรนฮะตอนนี้เสียงโดรน มันจะเข้ามานิดนึงนะครับ จะ หนึ่ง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 นาทีหนึ่งนาที
คือตอนนี้นะครับการตรวจสอบของเรานะฮะ การใช้มิเตอร์ตรวจสอบค่า พี เอช หรือค่า เอ็น พี เค อะไรก็แล้วแต่ เวลาเราใช้มิเตอร์ปักลงไปในดินแล้วเนี่ยในระยะที่เหมาะสมแล้วนะครับเราจะรอสักประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีโดยประมาณนะครับเพื่อให้มิเตอร์เนี่ยเขาได้อ่านค่าที่เป็นเที่ยงตรงที่สุดก่อนนะครับณตอนนี้นะครับค่า พี เอช ของดิน อยู่ที่ห้า นะครับ นั่นหมายถึงความ ยังไม่เป็นค่ากลางนะครับค่ากลางของค่า พี เอช เนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด นะครับ ต่อมาเรามาดูค่าอะไรครับคุณใหม่เดี๋ยวเรามาดูองศาในดินไหมครับอ่าองศาในดินเนาะ
ใช่ครับตอนนี้เราจะมี อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นวัดค่าความอุดมสมบูรณ์ของดินนะ
และและเรื่ององศาครับ
อ๋อนี่องศาตัวนี้นะฮะจะบอกองศาของดินด้วย
ครับ ครับ
ตอนนี้อยู่ที่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ครับ ครับ
นะครับ
ครับถ้าเป็นฟาเรนไฮต์ล่ะครับ
ฟาเรนไฮต์มันจะบอกออกมาที่เจ็ดสิบห้าองศาฟาเรนไฮต์
อืม แล้วสภาพตอนนี้ ข้างล่างนี้เป็นยังไงบ้างครับดิน
ตอนนี้สภาพข้างล่างดิน เอ่อ ถือว่า
เป็นค่าออกมาเป็นเวทเนาะแสดงว่าก็พอมีความชื้นอยู่นะครับมีความชื้นอยู่นะครับ
บก ใช่ มีความชื้นอยู่
แล้วก็ระดับแสงตอนนี้ฟ้องว่าต่ำเพราะตอนนี้เมฆบังแสงอาทิตย์นะครับระดับแสงขึ้นว่าโล ก็เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติที่เราควบคุมอะไรไม่ได้ตรงนั้นก็ก็ว่ากันไปตามธรรมชาติ
ครับ
ที่เราจะมาดูแลและควบคุมในเรื่องของค่า pH กับค่า เอ็น พี เค คือความเป็นกรดด่างกับความสมบูรณ์ของดินถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะต่อมาเดี๋ยวเราลองเช็คค่าความสมบูรณ์ของดินดูครับ
ฮะ ในนี้ ในนี้นะครับ จะเป็นอุปกรณ์วัดค่าความสมบูรณ์ของดิน ก็เหมือนกันครับ เรา เดี๋ยวนะครับ เสียบลงไปประมาณอย่างน้อย ห้า เซนครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ตัวนี้เป็นมิเตอร์ที่อ่านค่าความสมบูรณ์ของดินนะครับคุณใหม่นะ
ใช่ครับ จะเป็นบอก เอ่อ <coughs> ของแร่ธาตุในดินนะครับ เอ็น พี เค นะฮะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม
ครับ
ครับ
ช่วงเวลารออ่านค่านี้ เอ่อ คุณใหม่ เห็นเอ่อความเปลี่ยนแปลงของในในสวนมะม่วงที่วังเบนนี้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ จากที่เนี่ยครับ มาครั้งนี้นะฮะ เป็นครั้งที่ สิบห้า แล้วเนี่ย จะเห็นสังเกตว่าอันนี้ที่เรามาตรงนี้จะเป็นสวนมะม่วงนะครับ จะเห็นว่าต้นมะม่วงเนี่ย ลักษณะของใบเนี่ยมีความเขียวเข้มมากขึ้น ลักษณะการถูกทำลายโดยธรรมชาติอะไรพวกนี้น้อยลง แล้วก็ มีการเริ่มออกผลมากขึ้น ผลมีการโตมากขึ้นนะครับ
อืม
อืมครับ
ตรงนี้กล้องก็จะจับไปนะครับก็จะเห็นภาพนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะครับ อ่าตอนนี้ลองกลับมาดูกันครับว่าเอ่อมิเตอร์ที่โชว์อยู่ตอนนี้อยู่ในในในเกณฑ์ไหนนะครับ ก็เป็นปรากฏว่า
อยู่ในค่า
ค่าและธาตุในดินนี้ค่อนข้างสูงแล้ว
กด ครับ
ไม่ควรต้องเติมปุ๋ยอะไรทั้งนั้นแล้วนะครับ ก็ในเรื่องของค่า pH ก็จะให้ทางผู้ดูแลสวนนะครับใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับในการปรับปรุงค่า pH ให้เป็นกลางนะครับซึ่ง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสามารถทำได้จริงครับมีการทดสอบมาแล้วนะครับว่าทำได้จริงว่าสามารถปรับให้เป็นค่ากลางได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรดมากหรือด่างมากก็จะปรับให้เป็นค่ากลางได้ เพื่อที่จะให้ดินมีความปกติและสมบูรณ์นะครับเมื่อดินสมบูรณ์แล้ว อาร์ ดี ทำให้ต้นไม้มีความสมบูรณ์แล้วต้นไม้เขาก็จะสามารถหยั่งรากลงไปหาสารอาหารในดินได้ถูกไหมครับคุณใหม่
ใช่ ใช่ครับ
ครับ เขาก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่อย่างเดียวเขาสามารถมีความสดชื่นมีความที่แข็งแรงสามารถออกดอกออกผลให้เห็นเรา ให้ให้เราเห็นนะครับอ่าจนจนตอนนี้นะครับก็นี่ก็คือผลของ อาร์ ดี ห้าสอง ไอ้สองห้าห้าหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ในเรื่องของผลการติดตามในเรื่องของค่า pH ค่าความเป็นกรดด่างนะครับ แล้วก็ เอ็น พี เค นะครับ เอ่อ แล้วก็สภาพของความชื้นของดินอะไรประมาณนี้เราก็ได้ให้เห็นผลไปหมดแล้วนะครับ โอเค ค่า pH อ่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูสักครู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ด้วยมิเตอร์ อ่า เมื่อกี้อาจจะยังไม่ค่อย ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับ ค่า pH จะเป็นยังไง เราลองมาดูกันใหม่ครับ สำหรับค่า pH แสดงว่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ตัวมิเตอร์อาจจะมันอ่านค่าอาจจะยังไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองดูครับตอนนี้ค่า pH ณ ตอนนี้อยู่ที่ หกจุดห้า เนี่ย ถ้าเป็น หกจุดห้า แล้วแล้วยังก็คิดว่าเป็นค่าที่ปกติแหละนะครับ เมื่อสักครู่นี้อาจจะเรียกว่าอุปกรณ์อาจจะยังไม่พร้อมหรือว่าการตรวจสอบจะยังใช้เวลายังไม่ไม่ไม่เพียงพอ เดี๋ยวลองดูครับ อ่าตอนนี้ค่า pH ฟ้องมาที่หกนะครับ
หกนี่ก็ยังเป็นปกติอยู่นะครับ
ครับผมหกกับเจ็ดนะครับหกถึงเจ็ดถือว่าเป็นค่า pH ที่ปกตินะครับตอนนี้ค่า pH อยู่ที่หกนะครับ สรุปออกมาแล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าที่สมบูรณ์แล้วนะครับ คือพื้นที่นี้สารอาหารเพียงพอนะครับ ค่า pH อยู่ในค่าปกติ เกณฑ์ปานเป็นค่ากลางนะครับ ไม่เป็นกรดเป็นด่างนะครับ ก็ที่เหลือก็คือดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวนะครับ ที่นี่ยืนยันนะครับ เพราะเป็นสวนของท่านดร.กร สุขเกษมนะครับ ไม่ใช้สารอย่างอื่นเลย ไม่ใช้เคมีตัวไหนทั้งนั้นครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ตั้งแต่เริ่มนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ที่ออกดอกและก็ออกผลให้เห็น และผลก็เจริญเติบโตต่อเนื่องนะครับ จากคราวที่แล้วที่เรามาถ่ายทำครั้งนี้ก็เติบโตขึ้นมาอีก อ่า ตอนนี้สรุปยืนยันออกมาอ๋อมิเตอร์ขยับไปอีกหน่อยเป็น ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า นะครับ ก็ถึงแม้จะอยู่ที่ห้าดร.ก็บอกว่าไม่เป็นอุปสรรคสำหรับ สำหรับเอ่อ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง สามารถปรับได้นะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ เว้นระยะนาน เอ่อมาเมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา มีการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ ก็จะทำให้ค่าดินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ก็จะใครได้ติดตาม คลิปของท่านดร.กรก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลง อ่า ตอนนี้มานิ่งอยู่ที่ ห้าจุดห้า โอเค ก็ถือว่า ถ้าเป็น ห้าจุดห้า เนี่ย ดร.ท่าน เอ่อ เคยบอกว่า ห้าจุดห้า เนี่ยยอมรับได้อยู่นะครับ แต่ก็ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ต่อเนื่องไป เดี๋ยวจะมีการปรับสภาพเองนะครับ ก็สำหรับการตรวจสอบในเรื่องของความสมบูรณ์ของดินนะครับ
ครับ
นี่คือให้เห็นภาพทางวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจน เห็นเป็นรูปธรรม
ใช่ ครับ
ต่อมาเราจะตรวจสอบอะไรครับคุณใหม่
ต่อมาจะตรวจสอบที่ตัวลำต้นก่อนนะครับ
ครับผม
โรยเนี่ยนะฮะ
ถ้าเป็นไม้ผลอย่างนี้เราจะเช็คยังไงครับ
วัดจากโคนต้นขึ้นไปนะครับ
ครับ
ประมาณหกสิบเซนนะครับ
ประมาณหกสิบเซนครับ
เสร็จแล้วเราก็จะวัดรอบลำต้นนะ
ครับ
นะครับ เปรียบเทียบกับครั้งก่อนๆที่เรามาอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ตอนนี้วัดได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบหกเซนนะฮะ
ยี่สิบหกเซนครับ
ใช่
ครับ คราวที่แล้วนี่ถ้าใครติดตามนี่ก็จะน่าจะประมาณ
คราวที่แล้ว ครับ
ยี่สิบห้า หรือยี่สิบสี่อ่ายี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าใช่ประมาณยี่สิบห้า
ก็จะมีการเติบโตของเขามา แล้วในเรื่องของลำต้นผิวเอง ผิวลำต้นเองก็มีความที่เรียกว่าไม่ ไม่ ไม่แห้งแล้งนะครับดูสภาพเขาก็มีความแข็งแรง
ใช่ใช่
ต่อมาเราจะดูเรื่องอะไรครับคุณใหม่
อ่าผิว เราจะมาวัดที่ความเข้มของสีใบของมันนะครับ
ครับ ใบ แล้วการตรวจสอบใบนี้เรา เราดูยังไงครับ
เราจะวัดจาก ใบอ่อนยอดสุดเนี่ยฮะลงมาระดับชั้นที่สามอะครับนะฮะแล้วก็เราก็จะมีเครื่องมืออุปกรณ์อีกตัวหนึ่งฮะวัดระดับความเข้มของสีใบ
อืมครับ
อันนี้เดี๋ยวเราเลือก
อ๋อ เราจะดูจากไหนครับ
ดูดูจากยอดของมันนะ
ยอดอ่อนอย่างนี้ได้ไหมครับ
ยอดอ่อนใช่ยอดอ่อนของมันเนี่ยนะ
ยอดอ่อน
แล้วก็นับลงมาในระดับชั้นที่สาม
อันนี้คืออะไรครับ เพสลาด
เพสลาดคราวนี้
แล้วก็นี่เป็นใบจริง
ใบจริง
อ๋อ โอเคครับ
อ่าเราเลือกใบนี้นะฮะเทียบสีออกมา
ใบจริง นะเทียบออกมาเป็นยังไงครับ
อยู่ในระดับประมาณสี่อะฮะสี่
ประมาณสามค่อนข้างจะเป็นสี่
เอ่อ สามสี่
ก็นั่นหมายถึงแสดงว่า
เอ่อแสดงว่าเนี่ยเป็นระดับที่แสดงถึงสารไนโตรเจนอยู่ในระดับที่ปกติ
ที่เพียงพอแล้ว
เพียงพอแล้วเพียงพอแล้ว
อื ก็คือโดยโดยรวมแล้วเนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เกณฑ์ที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพดินนะครับ แล้วก็ลำต้นใบ
ใช่
ผลนะครับ ผลก็มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ คราวที่แล้วนี่เป็นเม็ดเล็ก
ใช่
ๆ ประมาณเอ่อเม็ดมะยมเล็ก ๆ นะที่เรามานะจะเล็กๆตอนนี้ใหญ่แล้วครับ
ใช่ใช่ครับ
จะเป็นไข่นกกระทาแล้วใหญ่กว่านั้นละใหญ่กว่าไข่นกกระทาเยอะละ ก็
ดูใบนี่เอ่อเอ่อการทำลายนี่ก็มีการทำลายน้อยลง จะเป็นลักษณะใบที่สมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ นั่นหมายถึงการบ่งบอกว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยไม่ได้เป็นสาร หรือเป็นสารพิษที่ฆ่าแมลง แต่เพียงแค่ว่าเขาสามารถทำให้ต้นไม้นี่มีความแข็งแรงถูกไหมครับ
ใช่
แล้วก็ปกป้องตัวเองได้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
ครับ ก็ นี่ก็คือการดูแลตรวจสอบสภาพโดยรวมทั้งทั้งดินและลำต้นใบดอกผลนะครับ ของของ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ที่มาดูแลตรงนี้นะครับสำหรับช่วงเวลานี้สำหรับทีมงานของดรกรที่ทำตรงนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายไปถ่ายทำในจุดต่อไปนะครับสำหรับการตรวจสอบของสภาพ ต้นดอกใบเนี่ยก็สำหรับเราสองคนก็พอแค่นี้ก่อน พอแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดี
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี